นี่ อันนี้เห็นแต่บั้นท้ายครับสวยๆจัดไปครับ ดูครับบั้นท้ายครับหลายคนชอบบั้นท้าย กับโลโก้ตัวใหญ่ๆครับ S A N Y ครับซานี่ ตัวนี้รุ่น S Y สองหนึ่งห้า C ครับ แจ่มๆครับ จัดไป เอาใจสมาชิกที่ชื่นชอบรถขุดครับ รถแบคโฮตีนตะขาบ โอ้ดูครับ ฝาท้ายดังปักปักเลย ดินเหนียวด้วยเมื่อกี้แบคโฮช่วยดันเข้ามาครับ ทั้งดันทั้งโกย โกยครับเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ พามาดูถึงปากบ่อเลยแล้วก็ที่ถมดิน ตัวนี้เป็น อี พี ที่สองครับ จัดให้ สนใจรถขุดครับราคา ประหยัดครับ เอาไว้ใช้งานรถขุดสัญชาติจีนครับคุณภาพระดับพรีเมียมครับ ยอดขายถล่มทลาย ก็เข้าไปดูครับรายละเอียด ที่ SANYไทยยนต์ครับ นะ Facebook เบอร์โทรไลน์เดี๋ยวผมจะ วางไว้ใต้คลิปครับ ให้ดูบั้นท้ายสวยๆหนาๆด้านหลังครับ สังเกตว่าเขาออกแบบครับสวยนะ สีนะสีออก ส้มๆครับเหลืองๆ อยู่กลางป่าครับอยู่กลางป่า สวยๆครับกับยอดขายถล่มละลาย นะมีตัวใหม่ด้วยนะครับตัวใหม่ โฉมใหม่ก็มี สวยจัดสวยจัดผมบอกไว้เลย เดี๋ยวจะให้ดูบั้นท้ายใกล้ๆครับ นี่คือบั้นท้ายซานี่ครับแล้วก็ด้านข้างครับ โอ้ ด้านหน้ามีตัว กาดครับนะโอ้ดูครับไต่มาแล้ว บั้นท้ายหนาๆ ของใหม่ครับสวยวิบวับครับ วิบวับวิบวับมาแล้วฝนครับ นู่นเต็มๆเลยตรงนี้ โอ้คันใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ ใจสายรถขุด รถก่อสร้างของจริงครับจัดไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ อยากได้รถขุดดีๆไว้ใช้งานพรีเมียม นะราคาประหยัดคืนทุนไว ศูนย์บริการเยี่ยม นะ SANYไทยยนต์ครับ เขามีตัวต่อไว้ด้วยครับที่เห็นนะครับเอาไว้ต่อพวก เครื่องเจาะครับหัวกระแทกหัวแยกด้วยด้วย ดูกันแบบใกล้ๆเลยครับ สวัสดีครับ พามาดูรถแบคโฮไต่ครับ สวยๆ จัดไปครับเนี่ย SY สองหนึ่งห้า ซี ครับ เมื่อกี้น่าจะไปเติมน้ำมันครับ แล้วก็กลับมาทำงานต่อ เอาใจสายรถขุดครับ ดูตอนทำงานมาเยอะ เรามาดูตอนที่เขาไต่ครับ อ่ะ เริ่มขยับแล้ว ดูก่อนครับ โกยครับ โกย โอ้ ดูไต่ไปแล้วครับ อู้ดูครับตักดิน นี่คือรถขุด สัญชาติจีนครับ ไอ้หนุ่มตีแดนมังกรสุดจัดครับ กับราคาสามล้านกลางๆ ตัวใหญ่ครับ ยี่สิบสอง ตันครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ มิตซูบิชิครับ สี่สูบครับ common rail ครับ เทอร์โบชาร์จ ประหยัดน้ำมันแน่นอน ปั๊มไฮดรอลิก control ตัวมอเตอร์สวิงครับ เป็นของคาวาซากิทั้งชุดครับ ตัวเดินเป็นของคายาบ้าครับ ตัวนี้บุ้งกี่ ศูนย์จุดเก้าสาม คิวครับ แท็ก แปดร้อย roller ด้านบน สอง ลูกครับ ด้านล่าง แปด ลูกครับ สวยๆแบบนี้ โอ้ครับ เสียงดังเลยครับ ด้านหลังผม รถหกล้อดำครับ สุดจริง อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นคันๆนะเนี่ย จอดแบบนี้ นี่คือคันที่สองนะครับ รอรถบรรทุกสิบล้อมาเสร็จก็จะไปดูอีกคันหนึ่งครับ สามคันแล้วนะครับบ่อนี้ครับ สุดจริงครับ สุดจริง ขอบคุณทีมงานมากๆเลยครับ ผมก็เลยจัดคันนี้อีกคันครับ ตัวนี้ก็ซานี่เหมือนกันครับ คันที่สี่นะครับ ในบ่อนี้นะ จริงๆโรงงานหลายที่ครับผม บ่อนี้ มีซานี่เยอะจริงๆครับ ดู จอดเหมือนกันครับนี่ คันที่ห้าครับของของบ่อนี้นะ นี่คือคันที่ห้าครับ กับเจ้าซานี่ SY สองหนึ่งห้า ซี ครับ สวยๆครับเนี่ย ใช้งาน ติดธุระครับก็เลยมาสายหน่อย มาเกือบเที่ยงเลยครับเนี่ย มาเที่ยงเลย รถจอดแล้ว ตัวนี้ใหม่แกะกล่องครับ ลงเทรลเลอร์ตั้งแต่เมื่อเช้าครับ อยู่ในบ่อนี้มีตัวใหม่อยู่หกคันนะครับ แล้วก็มีรุ่นพี่อีกคันจอดครับ อยู่ด้านบนครับ ตัวนั้นเป็น SY สองศูนย์ห้า ซี ครับ รุ่นพี่ใหญ่หกสูบครับจอดครับ รวมซานี่ทั้งหมดครับบ่อนี้ครับ เจ็ดคันครับผม ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้กับสายขุดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ เข้าไปติดตามนะครับ ช่อง YouTube CHANAWAN แล้วก็ ทางเพจนะครับ CHANAWAN ใจมันรักครับ